สวัสดีครับ วันนี้วันอังคารที่ ห้า มีนาคมนะครับ เดี๋ยวเรามาวางแผนเทรดทองคำกันนะครับ ก็เราจะมาดูที่ time frame day ก่อนนะ เพราะว่าเขาพุ่งแรงมากเลยไปดู time frame เล็กก่อนนี่มันไม่ค่อยเห็นนะ เห็นแต่แท่งเขียวๆ ยาวๆ ทั้งนั้นเลยอ่ะเรามาดูที่ time frame day เราก็จะเห็นว่าหลังจากที่เขาเบรกไอ้เส้น bearish trend line อันเนี้ยเนาะเนี่ยเห็นไหมพอเบรกปุ๊บอ่ะมีแท่งยาว แท่งเขียวยาวขึ้นมา สอง แท่งเลยนี่แท่งที่ หนึ่ง อันนี้แท่งที่สองเนี่ยติดกันเลยนะครับเมื่อวานนี้ก็มีการเคลื่อนที่ของราคาเนี่ยอยู่ประมาณสัก สี่สิบ เหรียญนะจากราคาเปิดนะครับ เมื่อวานเขาก็ไปทำจุดสูงสุดที่ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบอ่ะทีนี้เรามาดูว่าเขาจะขึ้นไปต่อหรือพอแค่นี้นะครับอ่ะเรามาดูมุมมองกันว่ามันมีโอกาสที่จะไปไหนได้บ้างนะครับอันดับแรกเนี่ยเรามองในมุมมองของเรื่องของพวกสภาพคล่องหรือ liquidity ก่อนนะครับ ถ้าเรามองในมุมเนี้ยเราจะเห็นว่าเขามี high เดิมอยู่ตรงแถว สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าๆใช่ไหมเนี่ยตรงเนี้ยบริเวณที่ผมขีดเส้นสีน้ำเงินเนี่ยมันเป็นโซนที่เป็นเขาเรียกว่าแนวที่มีสภาพคล่องเยอะอะโดยปกติตรงแถวๆแนวเนี้ยมันก็จะมีคนที่ดัก sell ผมว่าดัก sell กันตั้งแต่เมื่อวานแล้วละมั้งเนาะเออแล้วก็ถ้าถ้าเป็นสายที่เขาถือยาวๆ หรือว่าเล่น breakout อ่ะไอ้ตรงที่เบรกขึ้นไปเนี่ยนะครับก็จะมีคน follow buy ไป แต่ผมคิดว่าน่าจะน้อยอ่ะเพราะตอนนี้ราคาทองมันสูงขนาดนี้แล้วคงไม่ค่อยมีคน follow buy ผมคิดว่าน่าจะมีแค่คนดัก sell ก่อนที่มันจะไปถึง high เดิมมากกว่านะครับ ซึ่งถ้า Market Maker เขาอยากจะรวบสภาพคล่องเหล่านี้ไปเนี่ยเขาก็ต้องผลักดันราคาให้มันทะลุ high เดิมขึ้นไปนะครับ กิน stop loss คนดัก sell ก่อนที่อยู่ข้างบนเนี่ย แต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะผลักดันขึ้นไปราคาที่เท่าไหร่นะ เราก็ไม่รู้ได้ เขาอาจจะต้องผลักดันไปจนกว่า stop loss จะถูกกวาดไปหมดเรียบร้อยหรือเอ้ยกวาดไปหมดเรียบร้อยหรือว่าเคลียร์ไปหมดแล้วนะครับ อ่า อันเนี้ยน่าจะทำให้เขาอะผลักดันราคากลับลงมาได้นะ อันนี้ก็ต้องระวังให้ดีนะสำหรับคนที่จะ sell แถวๆนี้นะ เพราะมีโอกาสที่เขาจะทำให้เกิดเขาเรียกว่า liquidity sweep หรือไปกินสภาพคล่อง กิน stop loss ของรายย่อยนั่นเองนะครับนะนี้มุมนี้เป็นการมองในเรื่องของ liquidity นะ ทีนี้เรามามองในมุมของ technical ที่เป็นรูปแบบ pattern กันบ้าง อย่างเช่น การขึ้นมาของราคาแบบนี้อ่ะถ้าเรามองดูดีๆเนี่ย มันอาจจะมองเป็นแบบ A B เท่ากับ C D ได้หรือเปล่านะครับอ่ะเห็นไหม มันเป็นเหมือนรูปตัว W ที่เป็น Harmonic Pattern อะแต่ผมยังไม่มองถึง Harmonic Pattern นะ ผมมองแค่ท่อนนี้ก่อนละกันนะครับ ท่อนเนี้ยว่ามันเป็น เอ บี เท่ากับ ซี ดี หรือเปล่านะ เราก็ไปวัดดูว่ามันมันใช่กันไหมนะครับ ราคาของ เอ บี เนี่ยกับ ซี ดี เนี่ยมันเท่ากันหรือเปล่า แต่ถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยไอ้ตรง ซี ดี เนี่ยมันน่าจะยาวกว่าอ่ะถ้าเพื่อนๆยังมองไม่ออกเดี๋ยวผมตีให้นะครับอ่ะน่าจะเป็นอันนี้ เอ บี เท่ากับ ซี ดี ก็คืออันนี้นะครับปึ๊บอ่ะโอเค ทีนี้เรามาวัดเป้าไอ้ตรงรูปแบบ เอ บี เท่ากับ ซี ดี คือปกติเนี่ยไอ้ ซี ดี เนี่ยชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่ามันจะเท่ากับ เอ บี ใช่ป่ะ แต่ว่ามันไม่ได้มีรูปแบบที่ต้องเท่ากันอย่างเดียวนะ มันเลยขึ้นไปได้นะครับ อ่ะเราลองวัดดูนะ เทียบ ซี ดี กับ เอ บี ปึ๊บ อ่ะ เราก็จะเห็นว่ามันเกิน มันเกินเท่าหนึ่งมาแล้วนะครับ มันเกินเท่าหนึ่งมาแล้ว ทีเนี้ยมันมีเป้าถัดไปอ่ะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสอง ก็คือแถว สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด แล้วก็เป้าที่สามอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ก็คือ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ซึ่งถ้าเขาจะกิน liquidity เนี่ย เขาอาจจะผลักดันราคาให้ถึงแนวนี้ได้ มันมีสามแนวนะ อันนี้แนวที่หนึ่ง แนวที่สอง แนวที่สาม นะครับ บางคนที่ศึกษาเรื่อง เอ บี เท่ากับ ซี ดี มาเนี่ย มักจะใช้แนวเนี้ย แถว สองพันหนึ่งร้อย เนี่ย เนี่ย ผมเห็นเป้า สองพันหนึ่งร้อย เนี่ย เต็มไปหมดเลย ก็คือเป้าที่อาจจะมีคนดัก sell แถวนี้ เพราะว่าเขามองว่าตรงนี้เป็น เอ บี เท่ากับ ซี ดี หรือเปล่านะครับ ทีนี้เราไปดูว่าแท้จริงแล้ว เอ บี เท่ากับ ซี ดี มันมีรูปแบบอื่นด้วยนะ ไม่ใช่เท่ากันอย่างเดียวนะครับ อ่ะ ดูซิ ปุ๊บ อ่ะ เห็นไหม คือในหนังสืออ่ะ เขาบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็น bearish เอ บี เท่ากับ ซี ดี ก็จริง แต่ว่ามันไม่ใช่ว่ามีแค่ เอ บี เท่ากับ ซี ดี อย่างเดียว มันยังมี ร้อย หนึ่งจุดสองเจ็ด เอ บี เท่ากับ ซี ดี กับ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด เอ บี เท่ากับ ซี ดี หมายความว่าไง หมายความว่าไอ้ตัว ซี ดี เนี่ยมันมีโอกาสที่จะยาวกว่า เอ บี นะครับ มันมีโอกาสที่จะยาวกว่า ยาวกว่าเท่าไหร่ ยาวกว่าอันแรกนะ ยาวกว่า หนึ่งจุดสองเจ็ด เท่าของ เอ บี เนี่ย ตรงแถวๆนี้นะ น่าจะตรงแถวๆนี้ อันที่ สอง ก็คือยาว หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด เท่าของ เอ บี ก็คือระดับนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเหมือนกับที่ผมตี Fibo ให้เมื่อกี้นี้นะว่ามันไม่ได้มีแต่ไอตัว เอ บี เท่ากับ ซี ดี อย่างเดียวนะครับ อันนี้เป็นที่นิยมกันใช้ แต่ว่ามันยังมีนอกเหนือจากนั้นอีกนะ เรากลับไปดูที่กราฟของเรานะครับว่าเป้ามันอยู่ตรงไหนอะนะอ่าเมื่อกี้ชี้เป้าให้ดูแล้วเนาะ ถัดไปเนี่ยถ้าเขาขึ้นไปจริงๆ มันก็อาจจะมีเป้าถัดไปอยู่ที่ สองศูนย์สามหนึ่ง หรือว่า หนึ่งจุดสองเจ็ดสอง เอ บี เท่ากับ ซี ดี นะครับ อันนี้คือเป้าถัดไปนะ ถ้าเลยนี้ขึ้นไปก็เดี๋ยวไปดูข้างบนอีกทีหนึ่งอ่ะ อันนี้มองในมุมมองของ pattern นะครับ pattern harmonic pattern เอ บี เท่ากับ ซี ดี นะครับ อืมอ่ะ เดี๋ยวไปดูมุมมองอีกมุมมองหนึ่งนะ คงไม่ต้องบอกนะว่าถึงณเวลาเนี้ยอาจจะต้องย่อ buy ก่อน เพียงแต่ว่าถ้าเราไปดูใน time frame เล็ก เช่น หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย ตอนนี้มันชน supply zone แล้วนะครับ ไอการชน supply zone อ่ะ ถ้าเราจะออก order sell มันก็ไม่ผิดหรอก เพียงแต่ว่าให้เรามี stop loss แค่นั้นเป็นพอ เพราะว่าถ้าเมื่อวานใคร sell มาตั้งแต่แถว แปดสิบสอง เปิดตลาดมาแล้วไม่ได้ stop loss ตอนนี้ก็น่าจะโดนลากอยู่ประมาณสัก สี่สิบ เหรียญได้นะครับ อืม sell ไม่ sell ไม่ผิดนะ sell ไม่ผิดแต่ว่ามี stop loss นะ นี้เราไปดู time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ หนึ่ง ชั่วโมง ที่เมื่อวานเราอ่าให้กันไว้นะว่าแนว supply มันอยู่แถว สอง หนึ่ง สองพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ถึง สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ นะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็มาถึงพอดีเลยนะ มันมาถึงพอดี ถ้าใครย่อยไปดูใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงจะเห็นไส้เทียนของแท่งเขียวนะ แล้วเราก็ตีกันมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วเนาะ อ่ะ ตอนนี้มาถึงเรียบร้อยแล้ว ดูซิเขาทำอะไรขึ้นมาบ้าง หนึ่ง ไอ้ equal high ตรงเนี้ยจบลงไปเรียบร้อยแล้ว เราก็ลบออกปึ๊บ อ่ะ สอง ไอ้ที่บอกว่าจะย่อ wave สี่นะ ลงมาแถว สองศูนย์หกสี่ สองศูนย์หกศูนย์ เนี่ย ก็เป็นอันพับเก็บไป เพราะว่า wave สามเขายังไม่จบนะ เราก็ลบออกไปมันเกะกะนะครับ อืม ลบออกไป คือถ้าเรามองในมุมมองของ Elliott Wave เนี่ย ไอ้สามผมคิดว่าถ้าขึ้นแบบเนี้ยสามมันมันยังไม่จบอะนะครับ ถ้าถ้าจะย่อสี่แค่นี้ผมว่าเป็นไปไม่ได้ มันน้อยเกินไปนะสามเราก็ต้องเอาขึ้นไปใหม่นะ เพราะว่าสามมันยังไม่จบ ไอ้สี่ห้าเนี่ยก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ อืม ทีนี้เรามาลองวัดดูซิว่าตอนนี้ถ้าตอนตรงนี้เป็น wave สามเนี่ย มันขึ้นมากี่เท่าของ wave หนึ่งแล้ว มันเป็นแบบสามที่ขยายมากนะครับอ่าปึ๊บ อ่ะ ที่เมื่อวานผมบอกว่าซูเปอร์ สาม เอ็กซ์ อ่ะมันอยู่ที่ สองร้อยหกสิบจุดแปด ใช่ป่ะ อยู่แถว สองศูนย์เก้าหนึ่ง ตัวเนี้ย มันขึ้นมาถึงระดับ สามร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ก็คือ สาม สามจุดหก เท่าของคลื่นหนึ่งอ่ะ ก็ถือว่า รุนแรงมากนะ รุนแรงมากนะครับ ถ้าเขาจบเวฟสามแค่นี้ นะ อาจจะมีการลงแรงนะ อาจจะมีการลงแรง เราก็ต้องไปดูก่อนว่าเขาจะลงประมาณไหน อันนี้ พูดในกรณีที่เวฟสามมันจบนะ แต่ว่าผมก็ยังไม่รู้ว่ามันจบหรือเปล่า เพราะการขึ้นมาแบบนี้มันขึ้นแล้วพักขึ้นแล้วพักเนี่ย มันเหมือนกับ non standard small x wave มันไม่มีคลื่นย่อย ที่เป็น trending impulse ข้างในนะ อันนี้ผมไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ ถ้าเป็น A B C X A B จะมี C อีกหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้ หรือว่า หรือว่าจะเป็น อ่ะ A อ่ะไม่ใช่นี่ ไม่ใช่ เหมือนเดิมอะถ้านับอย่างนี้ก็เหมือนเดิมอะ นับได้ประมาณนี้แหละนะ อาจจะมีอีกท่อนหนึ่งหรือไม่มีก็ได้ อันนี้ถ้าผมมองไม่ออกผมก็จะไม่นับนะ เพราะว่านับแล้วเดี๋ยวผิด นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูว่า สมมุติเคสแรกสามจบ อ่ะสามจบเราก็มาดูว่าสี่เนี่ยเขาจะลงไปที่เท่าไหร่นะ อันนี้ ใช้การมโนก่อนนะ ถ้าสามจบเราก็ต้องวัด จากเวฟหนึ่งขึ้นไปเวฟสามเลย ลงมาแถว สามสิบแปดจุดสอง อ่ะ เราเห็นแนวละ สามสิบแปดจุดสอง เนี่ยใส่ตัวเลขไปด้วยนะครับ สามสิบแปดจุดสอง มันแถวแถวสองศูนย์แปดศูนย์ ซึ่งมันตรงกับแนว demand zone พอดีพอดีเลยตรงนี้นะครับ อืมเนี่ยเห็นไหม มันตรงกับแนว demand zone เพราะเป็น demand zone ประเภทอะไรครับ เป็น demand zone ประเภท rally สร้าง base แล้วก็ แรลลี่ขึ้นไปนะ เพราะฉะนั้นถ้าเขา ย้อนกลับลงมาก็มีโอกาสที่จะมาใช้โซนเนี้ย แล้วก็กลับขึ้นไปทำ wave ห้าได้นะ แต่ว่าไอ้การที่เขากลับลงมาเนี่ย เราไม่ยังไม่รู้ว่าเขาจะกลับลงมาเป็นแบบ อ่ารูปแบบอะไรนะ จะเป็นรูปแบบ ซิกแซกไหมอ่าอย่างนี้ซิกแซกถ้าอย่างเงี้ยเป็นซิกแซกหรือลงมาเป็นแฟต อย่างนี้ ขึ้นไป แล้วลงมาอย่างนี้ อ่าอันนี้เป็นแฟตนะครับอืมเราก็ต้องไปดูอีกทีหนึ่ง ถ้านะ อันนี้ถ้าถ้า wave สามจบ อ่าวันนี้น่าจะ ย่อตัวลงทำ wave สี่อาจจะ sideway รอข่าว Nonfarm ที่จะเกิดขึ้นในวันศุกร์ก็ได้นะครับ พอ Nonfarm ปุ๊บพุ่งขึ้นไป ห้า จบทีนี้ลงเลย อ่าอันนี้ก็มโนไว้ก่อนนะครับ ทีนี้เรามาดู demand zone ตรงนี้ว่า มันอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ ก็ สองศูนย์แปดศูนย์นะง่ายๆนะ สองศูนย์แปดศูนย์ ถึง สองศูนย์แปดแปด ละกัน อ่า ตัวเลขกลมๆนะครับ อ่า ถ้าวันนี้เขาย่อลงมาหรือวันหรือ วันนี้หรือพรุ่งนี้เขาย่อลงมา เราก็จะมีแนวรับที่เราจะ buy อยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะขึ้นไปกิน wave ห้า หนึ่ง wave ก่อน แล้วเดี๋ยวจะ sell อะไรค่อยว่ากันนะ หรือใครจะ sell วันนี้ ถ้าใครจะ sell วันนี้ลงมาก็ดู pattern กลับตัวใน time frame เล็กนิดนึงนะครับ เผื่อ สามเขายังไม่จบนะอ่ะทีนี้ เวลาเรามอง wave สี่อ่ะเราต้องมอง hidden divergence กับ wave สองด้วยนะ นี่ wave สองใช่ไหมไอตัว Sto เขาน่าจะอยู่ประมาณนี้อ่าเวลาราคาลงมาทำ wave สี่สมมุติว่าเขาลงมาเป็นซิกแซกแล้วกันนะอ่ะแล้วก็ลงมาอย่างนี้ใช่ป่ะปุ๊บเนี่ยไอ้ตรงที่เขา อาร์ เอส ไอ เขาย่อลงมาเนี่ยเขาควรจะลงต่ำกว่าของ wave สองนะ เพราะว่ามันมันโดยปกติมันควรจะเกิดตรง hidden อ่า bullish divergence อะตรงเนี้ยอืม hidden bull เออเนี่ยควรจะเกิดแบบเนี้ยก็คือ ราคายก low indicator ไม่ยก low อย่างเงี้ยอ่าเราก็ลองดูนะ โดยปกติผมจะเห็นนะ hidden bullish divergence แบบเนี้ยลองสังเกตดูนะครับ ถ้าราคาเขาลงมาจริง ไอ้ตรงเนี้ยที่เป็น อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันควรจะย่อต่ำกว่าตรง wave สอง แล้วก็ราคามันยก low แบบเนี้ยเราก็หาโอกาสที่จะ buy ในโซนที่เราเห็นนะครับ โซนที่เราตี แล้วก็มี hidden bullish divergence ประกอบกับตัว Sto เนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะลงมา oversold ใช่ไหมพอ oversold อันนี้มันลากเลื้อยมานานแล้ว มันลากเลื้อยมานานแล้ว oversold เจอกับ oversold ราคายก low ค้างดีดใช่ไหมราคามันก็ควรจะดีดกลับขึ้นไปทำ new high อ่ะ อันเนี้ยตรงทฤษฎีพอดีเลย เพราะฉะนั้นเราก็รอดูนะครับว่าวันนี้เขาจะย่อ wave สี่ไหม ถ้าเขาย่อ wave สี่นะครับ เราก็หาโอกาส buy โดยที่เรามอง หนึ่ง มี hidden bullish divergence หรือเปล่านะครับ สอง Sto เนี่ยมันลงมา oversold ยก low หรือเปล่า ถ้ายก low มันต้องยก low อยู่แล้วล่ะ เพราะมันห่างกันเยอะขนาดนี้นะครับ เราก็ buy ในโซน สาม ก็คือมีโซน อ่ะ เนี่ยแหละ เรา buy แบบปลอดภัยได้นะครับแผนเราก็คือย่อ buy แต่ถ้าใครจะ sell ใน time frame เล็กลงมาก่อนนะครับ อย่างเช่น หนึ่ง ชั่วโมงหรือ สิบห้า นาทีอย่างเงี้ย ก็ต้องรอ pattern กลับตัวใน time frame เล็กเนาะอาจจะกลับตัวแบบนี้นะ เป็น คิว เอ็ม ลงมา อย่างเงี้ยค่อย sell นะครับอืมโอเค วันนี้มีข่าว น่าจะเป็น Service พี เอ็ม ไอ นะครับ ตอนสี่ทุ่ม ซึ่ง ตัวเลขเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูนะ แป๊บหนึ่ง ตัวเลขเนี่ยคาดการเนี่ยเขาต่ำกว่า เขาต่ำกว่าตัวเลขครั้งก่อนนะครับ แต่ว่าไม่เยอะนะครับ ซึ่งถ้าตัวเลขมันต่ำกว่าเนี่ยก็เป็นผลบวกต่อทองคำเนาะแต่ว่าถ้าเขาไม่ตรงคาดการเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งอาจจะพลิกโผทำให้ราคาทองเนี่ยร่วงได้ เราก็ต้องไปดูตอนที่เขาประกาศอีกที ใครที่ ไม่ชอบเทรดตอนข่าวก็มือว่างก็ได้นะครับอืมแล้วเดี๋ยวข่าวเขาออกไปแล้ว มี pattern ที่เรามองเห็นยังไงเราค่อยเทรดดีกว่านะครับอ่ะวันนี้ก็คงมีแผนประมาณนี้เนาะก็ขอให้เพื่อนเพื่อนเทรดด้วยความระมัดระวังนะ เพราะตอนนี้ราคามันขึ้นมา ค่อนข้างที่จะเยอะแล้ว มันก็มีโอกาสที่จะย่อตัว ใครที่จะ buy ก็ต้องรอ buy ในโซน ใครที่จะ sell ก็ขอให้มีแนว supply อ่าหรือแนวต้านให้เราเห็นก่อนแล้วเราค่อย sell หรือ pattern กลับตัวใน time frame เล็กแล้วค่อย sell นะครับอ่ะโอเคครับ โชคดีเจอกันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ